สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3TS Channel นะครับ วันนี้ก็ อยู่ในเกมเดิมนะคือ CarX Street นะฮะ <laughs> พูดชื่อไม่ผิดนะ เดี๋ยวเรา มาเล่นกันต่อเลยฮะ เดี๋ยวผมไปตามความฝันของรถผมก่อนนะ อันนี้เป็น tutorial มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คือ ถ้าเกิดใครที่เล่นเกมนี้ใหม่ๆนะครับ พยายามมารับ tutorial นะ map มันอะไรของมันวะ คือผมจะออกไปยังไงวะ เหมือน GPS มันแอบไม่ดีนิดนึงนะเพื่อนนะก็ ลองอ่านแบบดีๆนะฮะว่ามันลายยังไงนะครับ อ่ะไปฮะเดี๋ยววิ่งไปตามทางก่อนนะ ก็เดี๋ยวลูกผู้หญิงคนนี้ครับมันจะเป็นเหมือน ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันคือเหมือนสอนว่าในเกมตัวนี้เองอะครับมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะก็เราก็ต้องไปทำกิจกรรมอันนี้ก่อนเรียกว่ากิจกรรมได้ป่าวะเรียกว่า เหมือนฝึกสอนแล้วกันเพื่อนแล้วมันก็จะแจกเป็นตัวเงินมาให้นะครับแล้วเราก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อรถไปแต่งรถได้เลยนะเดี๋ยวรอด <laughs> มันต้องรอดด้วยเหรอวะจริงๆไม่ต้องรอดนะเพื่อนนะนี่ฮะก็ ไปที่บ้านก่อนนะเพื่อนจะได้ตังค์นะฮะ 1,000 ป่ะใช่ป่ะเราก็ไปตามนั้นเลยฮะ นิดเดียวนิดเดียวลุงนี้ผมน่าจะมาเอาไอ้ tutorial ตั้งแต่แรกนะครับไม่น่าไป ซ่าแข่งก่อนเลยว่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งเพื่อนๆคือน้ำมันนะเห็นปะมันเต็ม40ลิตรนะครับน้ำมันเนี้ยผม ไม่ได้กดเติมนะเพื่อนนะคือผมทิ้งไว้ประมาณแบบ วันหนึ่งมั้งไม่รู้คือจริงๆอาจจะไม่ถึงวันหรอกแต่ว่าผมไม่ได้อีกวันหนึ่งไงมันก็เลยแบบ มันเต็มให้แล้วนะฮะ ได้1,000ป่ะเอ้ยได้1,000เลยจบเลยฮะได้1,000จบเลยนะแบบ ง่ายจัด ฟรี free fast travel โอเคถ้ากลับบ้านคือฟรีเลยนะครับไม่ต้องเสียตังค์นะแต่ถ้าเกิดว่าการที่เราจะ warp ลงแบบสนามแข่งอะไรเพื่อนมันจะเสียค่าแบบ เสียเงินนะพูดง่ายเสียเงินนะ พูดอะไรให้มันยากฮะ โอเคไปต่อครับเดี๋ยวเราก็ เนี่ยไปหาไอ้รถคันเนี้ย แต่จริงๆแอบไม่ชอบตอนถอยหลังคือมันแบบ แต่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นเนอะมันต้องเห็นภาพข้างหลังแต่รู้สึกว่ามันแบบบังคับยากๆมองยากๆเหมือนกันนะ ไปต่อฮะ อันนี้เขาจะพาเราไปที่ gas station นั้นเพื่อนนะแล้วก็โอเคฮะไปตามเขาเลยนะ gas station นะครับก็ เป็นปั๊มน้ำมันนั่นแหละจริงๆจริงๆ tutorial ไม่ต้องนะครับเพราะผมไปซัดแข่งหมดแล้วกันน้ำมันหมดนะฮะก็เลยแบบ ลุงนี้มาแบบ มาฝึกอันนี้ก่อนก็ดีเพื่อนผมจะได้ไม่ไปแบบ เหมือนเสียโง่มันนะฮะ เจอบอทมันแบบแซงเพราะอุ้ย เกือบคว่ำ แต่ไม่แน่ใจว่าอย่างเกมเนี้ยมันมีแบบรถพังหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะฮะ หรือไอ้แดงขวาคือรถพังอันนี้ไม่แน่ใจผมยังไม่เคยแบบขับขนาดแบบพังนะจริง คือขนาดว่าขับไม่ได้เลยนี่ยังไม่เคยนะเพื่อนนะยังไม่เคยอะ หรือถ้าเกิดใครเคยขนาดนั้นแล้วก็บอกด้วยนะจะได้แบบระวังหน่อยอะโอเคไปตามแมปนะ แล้วก็เห็นเพื่อนๆในกลุ่มบางคนอ่ะเขาบ่นกันนะว่าแบบมันเลี้ยวยากใช่ป่ะคือจริงๆอ่ะ มันก็ยากจริงๆแหละ <laughs> มันก็ยากจริงๆแหละเพื่อนคือที่ผมลองไปเล่นๆดูอะครับพอเราดึงเบรกมือแค่แบบไอ้ปุ่มเบรกมืออะแตะแค่ติ๊กเดียวเองนะรถมันสะบัดเลยเพื่อนๆคือผมว่าถ้าเกิดจะเข้าโค้งอ่ะก็แบบ หนึ่งคือลองปล่อยคันเร่งดูครับเราเข้าโค้งนะถ้าเกิดว่ายังเอาไม่อยู่อ่ะก็ลองแตะแบบแตะเบรกเบาๆดูครับที่มันเป็นไอ้2ขีดเบรกนะฮะแตะเบาๆดูผมว่าน่าจะช่วยได้นะ แต่อย่ายุ่งกับเบรกมือเลยเพื่อนผมว่าแบบ มันน่าจะใช้ตอนที่เราไปแข่ง drift อะ คิดว่านะแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ไปแข่ง drift นะครับไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่า ถ้าเกิดเอาตามแบบ common sense เลยอะการที่รถจะไปแข่ง drift ได้อะมันจะต้องแบบ พูดไงดีอะ ช่วงล่างมันต้องดีประมาณนึงเลยนะนึกออกปะอันนี้ที่พูดถึงในแง่ความเป็นจริงเลยนะคือตอนนี้รถผมมันเป็นรถแบบ เหมือนเพิ่งออกจากอู่อะ <laughs> นึกออกปะเหมือนเพิ่งออกจากอู่อะไรไปสู้เขานะอะไร gas station ครับก็เนี่ยเห็นปะก็จะมีเหมือนนั่นเติม5ลิตร50บาทนะครับแล้วก็แบบ full tank นั่นแหละว่าไป <laughs> กดเติมไปแล้วก็มีถ้าเกิดเราดู ad อะเพื่อนมันจะเติมฟรีเลยนะครับเราก็มาเติมแล้วกันก็เป็นปั๊มแก๊สนะปั๊มแก๊สนะฮะก็เดี๋ยวเอาผมเติม5ลิตรแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้วเติมไปนะฮะแค่นี้หน่อยไม่กี่บาท อ่ะไปต่อ เขาให้เราทำอะไรต่อนะครับเดี๋ยวผมไปกดหา คุณผู้หญิงแป๊บหนึ่งนะ ต้องถอยหลังอีกแล้วเนี่ย อันถอยนิดเดียวพอฮะเดี๋ยวพอถอยเยอะมันจะหมุนกล้องนะเพื่อนนะ โอเคฮะไปต่อก็เดี๋ยวไปที่ไหนต่อครับ ไปที่ Tuning Shop Tuning Shop ก็ เป็นที่แต่งรถเพื่อนๆนะฮะที่แต่งรถนะนี่อันนี้ก็เดาว่าที่แต่งรถอยู่แล้วมันก็แปลตรงตัวนะ ก็เดี๋ยวลองไปดูแล้วครับ ผมว่าก็อารมณ์คล้ายๆ Need for Speed จริงๆนะแบบขับไปแบบ หาเงินแข่งแล้วก็ไปแต่งรถนึกออกปะแล้วก็มาซิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็มาหาเงินมาซื้อรถอะไรเงี้ยแล้วก็ มีนู่นนี่นั่นมากมายแล้วก็เดี๋ยวเกมนี้มันออนไลน์ได้นะยังไงเดี๋ยวถ้า ท้ายคลิปผมลองเปิดออนไลน์ให้ดูแป๊บนึงแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงคือรถผมยังแบบยังกองแก๊งอ่ะนึกออกเพื่อน รถมันกองแก๊งอ่ะเดี๋ยวขอเล่นสักพักนึงก่อนให้มันแบบ พอสู้เขาได้นะอุ้ยเหมือน frame rate ตกเลยว่ะมันกระตุกกระตุกกระตุกนะ ค่อยๆไปนะร้อยกว่าก็ถือว่าแรงแล้วนะจริงๆอะ <laughs> รถคันนี้100กว่าก็ถือว่าแรงอู้แตะเบรกแตะเบรกอันนี้ไหมมันคือการแตะเบรกกันเพื่อนนะ คือผมแตะแบบจึ๊กนึงแตะไม่เยอะนะครับ คือผมจะพยายามไม่ยุ่งเลยนะกับเบรกมือนะถ้าเป็นไปได้นะครับ ได้อีก800 บาทนะฮะก็ จะเป็น shop มั้งใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนมีอะไรแต่งบ้างครับ shop ก็จะมี Engine นะ Engine ก็เครื่องยนต์นะครับทาแล้วก็อะไรมีของนะวะ โอ้โหแต่ละอันนี้ก็ไม่ถูกนะ 3,200 นี่คือแบบรถแข่งคือผมมี 6,000 นะผมแต่งให้ไม่กี่อย่างเองนึกออกปะ มีแม็กด้วยนะครับมีแม็กด้วยนะ ก็จะมีน้ำหนัก power up max speed แล้วก็ S S S I acceleration เหรอ acceleration นี่เป็นตัวเหมือนน่าจะโค้งง่ายเพื่อนๆนะครับ ก็ลองดูนะ คือของแต่งเขาเยอะมากเอาจริงผมว่าแบบหลากหลายเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรแม็กเหรอ ขอบ16เนี่ย18 65 R15 โอ้นี่แบบ ไม่แต่งแล้วกัน คือไอเจ้าคันเนี้ยคันแรกของผมอะผมคงไม่แต่งเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวน่าจะไปแบบ ซื้อรถดีๆแล้วค่อยเริ่มแต่งแล้วกัน อันนี้มันยังแบบพอหากินได้นะฮะ ยังไม่จบใช่ไหมเนี่ยไปฮะ เดี๋ยวไปหา tutorial ต่อเอาให้จบเลยเพื่อน ถอยหลังฮะถอยหลังแล้วกดปุ๊บไปไหนต่อ ให้ไปที่ไหนอะ เอ้ย หมดแล้วปะ หมดแล้วเพื่อนนะครับถ้าบอกว่ามีแค่นี้แหละมีที่เราต้องรู้คือมีบ้านนะครับ มีบ้านแล้วก็มีปั๊มน้ำมันใช่ไหม แล้วก็มีที่แต่งรถนะครับ เดี๋ยวเราไปแข่งเลยดีกว่าไปเพื่อนไป ไอ้รูปสัญลักษณ์สีชมพูเนี่ยเดี๋ยวเราไปลุยกันหน่อยนะ เดี๋ยวผมกะว่า1วันอ่ะผมจะเล่นจนน้ำมันหมด เอางี้กันนะถึงกะว่าแบบน้ำมันหมดแล้วก็หยุดนะครับ ก็ไม่ได้แบบดู ad หรือว่าไม่ได้แบบไปเติมน้ำมันแล้วอะ พอมันเต็มแล้วก็เล่นแล้วก็หยุด <laughs> แต่เก็บตังค์ไปเรื่อยเพื่อนเดี๋ยวค่อยซื้อรถฮะ ไม่รีบไม่รีบนะอย่าไปรีบกับมันนะอย่าไปรีบกับมันเรื่อยๆชิวๆไปอะ อันนี้ผมก็ไม่ใช่ fast travel นะคือแบบ โคตรประหยัด <laughs> ไม่ใช่แบบมัธยัสถ์จัดเลยพูดจริงนะแบบประหยัดจัดเลยนะ เพื่อ รถในฝันนะเพื่อนนะผมจะพยายามเก็บตังค์แล้วซื้อให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมจำราคาไม่ได้เบรกมือ <laughs> ท้ายสะบัดเลยมะ แข่งกี่คันเนี่ย แข่ง3คัน เต็มที่บวยก็ไม่เกินที่3เพื่อนไปอะ แต่ผมรู้สึกว่าการยิงเนตัสตั้งแต่เริ่มมันไม่ได้ช่วยให้เร็วเท่าไหร่เลยว่ะ หรือผมคิดไปเองว่ามันจริงมันแรงวะเพื่อน ไปฮะไปฮะรถเราแล้วก็ป่องนะแต่ว่า ก็ทำได้นะไม่ต้องห่วงฮะไปฮะ นี่ขนาดผมปรับภาพแค่แบบระดับ3นะเพื่อนยังแอบมี รู้สึกว่าแอบมีกระตุกนะ ใช่ไหม ผมรู้สึกมันแบบ frame rate มันตกนิดนึงอะ แบบรู้สึกได้เลยนะ ไปแข่งไปก่อนฮะ ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้ง ทิ้งห่างทิ้งห่างทิ้งห่างอย่าตามมาโอ้ย สะบัดสะบัดสะบัด คือรถผมมันรู้สึกว่าการ control แบบการโค้งอ่ะไม่ค่อยดีเพื่อนรู้สึกแบบ เหมือนตูดมันสะบัดอ่ะเหมือนท้ายมันหนักอ่ะแล้วแบบมันสะบัดแรงอ่ะ เนี่ยโค้งอย่างนี้จะแบบกลัวจัดเลยอ่ะแบบ <laughs> ไม่รอดรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ฮะ ค่อยหักค่อยหักค่อยหัก ยิงในตาทับยิงครับถ้าทางตรงต้องยิงเลยเพื่อนนะ ข้างหลังเหมือนมันตามมาติดๆเลยใช่ไหมเนี่ย เหมือนมันแบบไล่จ่อต้นคอมาเลยโอ้โหถ้าจะ นี่อยู่แล้วว่ะ อย่า รถเราแรงเต็มที่แล้วคือ150มั้งเนี่ย โอ้151โหตึงแล้วอะได้แค่นี้เพื่อนแรงมันแรงได้แค่นี้หุย มันอยู่ข้างๆกันเลยปะเนี่ย ใช่ไหม เพื่อนมันซ้อนทับกันเลยจะถึงแล้วถึงแล้วอึดใจเดียวอึดใจเดียว อึดใจเดียว ยิงหน่อย ยิงหน่อยทางตรงทางตรง ทางตรงน่าจะไหวเพื่อนไหวอยู่ฮะเดี๋ยวเราเข้าโค้งเนี่ยถ้าเกิดไม่แหกโค้งก็ ต้องแตะเบรกครับต้องแตะเบรกครับ เอ้ยเฮ้ยสวยนะอย่างนี้สวยฮะ สวยฮะเป็นไปได้เพื่อนเป็นไปได้แต่มันอยู่ใกล้มากมันอยู่ใกล้มากครับผมไปถึงแล้วผมต้อง ซัดเลยเนี่ยซัดเลย ถึง เลยตัด เข้าเส้นชัยไปครับ เรียบร้อย เกือบไปเพื่อนคือรู้สึกแบบ ห่างแค่นิดเดียวจริงๆนะเขาก็ห่างแค่แบบ ผมว่านิดเดียวจริงๆอ่ะ รถเรามันรถแบบกองแกงได้ 1,000 ได้ 1,000 หนึ่งเหรอ <laughs> รถมันคันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจำราคาไม่ได้ว่ะมันคงไม่ใช่ 6,000 8,000 แน่ๆเลยอ่ะ หมื่นปะแต่หมื่นกี่หมื่นวะ โหคันแรกยัง 9,000 เลยดิ <laughs> ตอนนี้เงินผมอ่ะยังไม่พอซื้อไอ้เจ้ารถเต้าหู้นี่เลยอ่ะนึกออกปะ ไอ้ซีซั่นแรกก็ไม่ได้แล้วอ่ะไม่ต้องดูคันหลังเลยฮะไม่มีทางได้เลยฮะพอฮะโอเคฮะ หาเงินต่อไปเพื่อนนะ มีอยู่ 7,600 เดี๋ยวเราไปแข่งอันนี้ใช่ไหมแข่งกับตัวเองคือถ้าเกิดเราทำรอบได้แบบ50 วิเราได้ 2,000 เลยนะแต่ว่า มันจะเป็นไปได้เหรอวะนึกออกปะ มันเป็นไปได้เหรอ คือผมว่าด้วยต่อให้เราไม่ชนเลยอ่ะก็ยากเพราะว่ามันตึงด้วยรถเราที่มันเป็นรถแบบรถเริ่มต้นอ่ะมันยังไม่แรงอ่ะเพื่อนนึกออกปะ แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกัน ว่าแบบ ว่ายังไงนะ ไปแข่งต่อฮะหาเงินหาเงิน ไปฮะลุย ไม่ต้องแข่งกับใครเป็นเพื่อนแข่งกับตัวเองฮะ สบาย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 ฮะไม่ต้องแข่งกับใครอย่างน้อยก็ไม่มีใครเหลี่ยมกับเราครับเพื่อน <laughs> คิดในแง่ดีก็ไม่มีใครมาไล่ชนตูดเราฮะ ขอแค่เราไม่พลาดนะเพื่อนขอแค่เราไม่พลาดนี่คือผมแบบ ลองดูแล้วผมจะพยายามขับให้ดีที่สุดนะผมพยายามขับแบบไม่พลาดเลยนะดูว่าต่อให้เราขับแบบไม่พลาดนะด้วยรถสภาพแบบเนี้ย อุ้ยสะบัดสะบัดแต่ว่า เสียความเร็วไปเยอะอยู่นะแต่ก็ถือว่าอ่ะถือว่าไม่พลาดแล้วกัน <laughs> แต่ว่าถือว่าไม่พลาดนะ อันนี้คือผมขับด้วยแบบดีที่สุดแล้วนะครับความเร็วรถเริ่มต้นมาขนาดนี้ประมาณนี้นะดูว่าจะไหวไหมอันนี้เหลือ7วิ ไม่ทัน4วิ3วิไม่ทัน 2,000 ยังไงก็ไม่ได้เพื่อนคือความเร็วรถมันไม่ไหววะนึกออกปะมันไม่ไหวจริง55วิได้ 1,500 ปะ เนี่ยไม่ไหว ความเร็วรถมันไม่ได้เพื่อนคือมันไม่ไหวจริง ขับให้ดียังไงก็ได้แบบ ประมาณแรงแบบแรง4แรง5เลยอ่ะอุ้ย โอ้โหเกือบไปนะ มาซะแบบ สวนมาเลยอะ1 นาทีกับอีก14กว่า อันนี้คือทำดีที่สุดแล้วนะเอาจริงผมว่าผมทำดีเกือบที่สุดแล้วอะได้600เห็นปะ โอ้โหแล้วแบบ ถ้าไม่แต่งรถเลยอะ มันจะไหวจริงเหรอวะ <laughs> เริ่มหวั่นใจแล้วว่าจะไหวจริงเหรอวะเราต้องเหลือต้องเสียเงินวะเพื่อน สนามแข่งข้างบนไกลมากเลยอะผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ย หาสนามแข่งที่แบบไม่ไกลมากแล้วกันเพื่อนนะเดี๋ยวไปโซนนี้แล้วกันเดี๋ยวไปละแวกแบบ เหมือนละแวกล่างอะที่แข่งมันเยอะกว่าเดี๋ยวผมไปละแวกล่างดีกว่า fast travel 460ถ้าถามว่า ใช้ fast ไหม ไม่ยากฮะ ไม่ใช้อยู่แล้วดูสภาพดิเพื่อนเมื่อกี้แข่งแทบตายน้ำมันหายไปตั้งเยอะได้600บาท นะเมื่อกี้ถ้าเกิด fast travel คือ460ผมได้ ส่วนต่างอยู่140บาทนี่มั้ยโอ้โหตายนั่นเพื่อนแล้วเมื่อไหร่จะได้รถอ่ะ มันก็ไม่ไหวไง ยังไงก็ต้อง ก้ำกลืนฝืนทนไปก่อนนะ <laughs> ก้ำกลืนฝืนทนไปก่อนนะเพื่อนนะอดทนไว้นะ เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับ คือผมว่าน้ำมันหมดไม่ใช่อะไรนะ ขับไปสนามแข่ง <laughs> ไม่ได้ขับแข่งนะผมว่าขับไปสนามแข่งอะน้ำมันหมดชัวร์เลย ไปฮะไปฮะเอาค่อยไปเอาค่อยไปค่อยไปฮะอย่าไปรีบอย่าไปรีบอะ ครึ่งทางแล้วอะเหลือ20ลิตรแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม ผมแข่งไปกี่สนามเองวะ2สนามมั้ง งั้นตีกลมๆอะผมว่าได้เต็มที่4สนามถังนึงอะ ตีสนามมา10ลิตรสนาม10ลิตรเลยตีกลมๆง่ายๆเลย ถ้าไม่เติมนะ จะถึงแล้วจะถึงแล้วแป๊บนึงนะเพื่อนนะข้างหน้าละ อืดเบรกกด อันนี้ก็แข่งกับตัวเองใช่ป่ะแข่งกับตัวเองเหมือนกันนะ ลองดูได้เท่าไหร่เมื่อกี้ได้600นะจำไม่ได้เอ้ย <laughs> เมื่อกี้เนี่ยเอาใหม่มันเมื่อกี้มันโลกนะลีนะเมื่อกี้มันโลกนะ คนบ้าอะไรกดถอยหลังค้างไว้เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่อะจริงจังละจริงจังละมา คันเร่งนะคันเร่งไปฮะไปฮะเมื่อกี้ โอ้ เรื่อยๆเรื่อยๆไปเพื่อน เฮ้ยมันมีการชนนี่ 0/5 เพิ่งเห็นข้างบน เท่ากับว่าเราชนแบบเยอะก็ไม่ได้นะคือเราชนแบบเละเทะไม่ได้นะครับ ต้องประคองรถด้วยนะโหมดนี้นะครับอ่ะไปฮะ อันนี้ไกลไหมอ่ะก็ไกลอยู่นะ แล้วถนนมันโอ้ย แล้วถนนมัน2เลนด้วยไงนึกออกปะ ก็ยากอยู่เพื่อนสองเลนนะเดี๋ยวพยายามแบบเลาะๆไปก่อน ออกซ้ายอ่ะทันไหมทันไหมทันทันทัน เฮ้ยแต่เหมือนผมแอบเห็นว่ามันหลบเรานิดนึงป่ะใช่ป่ะ เมื่อกี้การสีถือว่าไม่ชนนะเพื่อนนะเห็นป่ะการชนไม่นับนะครับเขาถือว่าเหมือนนับแค่สีข้างนะเพื่อน ตามกฎสากลไม่นับการสีข้างนะ หลบแป๊บ โอ้ย เฮ้ยโอ้โห คือเหมือน control ยากนะ โอ้โหอันนี้แบบ มาพอดีกันเลย กะไม่เหลือช่องให้เล่นเลยนะฮะ โอ้เลี้ยวยากเหมือนกันนะ นี่ผมเอียงตัว <laughs> เลี้ยวแล้วเอียงตัวไปด้วยมันลุ้นด้วยกับมัน ไปฮะไปฮะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว1 นาที 23มั้งเนี่ยใช่ไหม25เลยอ่ะ26เลยอ่ะ อันนี้คือขับอย่างดีแล้วนะแทบจะไม่ชนเลยแค่สี่ข้างนิดหน่อยไม่นับนะครับ700โอ้โห สองสนามได้1,300แล้วไปไหนต่อไปแข่งต่อผมมาอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหแล้วเมื่อกี้ผมลงไปข้างล่างเพื่อนสนามมันล่อมาข้างบนอีกแล้ว คือ <laughs> แบบ อะไรวะ <laughs> จากนี้ว่าอะไรวะ โอ้โหนี่ค่าเดินทาง800อ่ะ ค่าเดินทางนี่เท่าไหร่อ่ะ520โอ้โห คือราคามันไม่ไหวเพื่อนคือ fast travel เขาโหดไปนะผมแบบแอบบ่นนิดนึงเพื่อนคือมันโหดจริงนะโหดมากเลยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย จะมาซัดกับผมเลย คือราคา fast travel อ่ะมันแบบ มันควรจะคิดแค่นิดหน่อยเว้ยเพื่อนคือไม่ใช่แบบเราแข่งได้แบบ700แล้วคุณจะคิดเรา500อย่างเงี้ยมันใจร้ายไปหน่อยนึงอ่ะเอาจริงนะคือถ้าผมเป็นคนขี้เกียจขับอย่างเงี้ย <laughs> คือตั้งแต่ผมแข่งฟรีนะวันนั้นผมแข่งฟรีไม่ได้เลยแค่มาเอาความสนุกอ่ะ ไม่มีตังค์ไปแต่งรถ <laughs> ไม่มีตังค์ไปซื้อรถเลยนะ เลี้ยวยากเหลือเกิน มันเลี้ยวไม่ง่ายนะเพื่อนผมบอกเลยมันเลี้ยวไม่ง่ายนะ เดี๋ยวไว้มีตังค์ก่อนจะซื้อรถดีๆแล้วมาแต่งนะ ไม่รู้วันไหนจะซื้อได้เพื่อนผมว่าน่าจะ EP ประมาณ20อ่ะ <laughs> เออ EP 20อะได้ซื้อดูทรงละ อันนี้ EP 2ใช่ไหม EP 2ละได้ 9,000 นะ EP 3ได้ประมาณ น่าจะสักตีประมาณ 2,000 3,000 นะ 3,000 นะผมว่าสุดๆ 3,000 เลย ไม่เกินนี้หรอกเฮ้ย โอ้โหเผลอนิดเดียว เหมือนนิดเดียวเกือบโดนนะเพื่อนอันนี้โอ้โหเร็วสุดได้559มั้งเนี่ยสุดแล้วเนี่ยคือให้ไปสุดใหม่แล้ว160นะครับ มาเนี่ยโอ้ เบล ถ้าดึงเบรกมือนี่คือแบบ control ไม่ได้เลยมัน uncontrol เลยวะคือเหวี่ยงสะบัดแบบเละเลยอะ มา สนามนี้ แข่งกัน4คันเพื่อนๆนะฮะมาฮะ ไปฮะ เอาหน่อย ยิงในตัดฮะยิงในตัดเลย นี่ขนาดในตัดยังรู้สึกว่าไม่ได้แรงขึ้นมาเลยนะ เฮ้ยเอาวะเอาวะได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยแรงที่2เว้ยที่2เว้ยอย่าชนอย่าชนอย่าชนนั่น ตีวงในตีวงในฮะเรากินในเรากินในฮะเฮ้ยขอสะบัดหน่อยโทษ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 เฮ้ยเนี่ยโอ้โห โอ้โห อย่างเซ็งเลยอะดูดิคือรถผมมันโดนนิดหน่อยมันก็สะบัดแล้วกระเด้งกระดอนไปแล้วอะ เรารีได้ปะวะ แต่เอาจริงผมประเมินจากน้ำมันแล้วนะ ตอนนี้ 28% 29% เนี่ย 30% ของสนามแข่ง ถ้ารีอะผมว่าน้ำมันไม่พอเว้ย เอางี้ผมกัดฟันสู้เลย มัน 40% ของสนามอ่ะผมว่า ยังพอมีลุ้นน่ะอ่ะ ที่4ก็ที่4เพื่อนไม่เป็นไรฮะที่4ก็ที่4ช่างมันถือว่าน้ำมันเราไม่ได้แค่นี้วะ <laughs> เหมือนยาจกมาแข่งรถอะ เราไหวแค่นี้เพื่อนมา ผมมาทำดีที่สุดนะครับดูว่ามันจะได้ที่1ไหม ผมเห็นหลังไวๆแล้วแหละ 60% แล้วเหรอเฮ้ย70แล้วยังเห็นหลังอยู่เลยที่3ที่3แล้วผมไล่กดที่3ที่3อะ โดนโดนหนีโดนโดน ตบแล้วฮะที่3แล้วโดนผมละ ที่2โดนตบไหมโดนที่2โดนละเหลือที่1ไม่ทันว่ะที่1ยังไงก็ไม่ทันในตัดไม่ทันว่ะ ไม่ทันจริงสุดๆแล้ว คือถ้าผมไม่เสียหลักไอ้ตรงไอ้โค้งแรกตรงนั้นนะผมน่าจะได้อะเพื่อนได้ที่2อะนี่คือ เต็มที่ <laughs> ของผมแล้ววะ สุดแล้ว โอ้โหได้300นี่ถ้าบอกว่าผมแข่งมา3สนามเมื่อกี้ผมได้มาเบ็ดเสร็จมี600 700 300ได้ 1,600 กันเพื่อนโอ้โห ท้อเลยว่ะ เราควรใช้เงินแก้ปัญหาไหมนี่ quest ด้วยเหรอ อ๋อนี่ไงเพื่อนถ้าเราทำ quest เราทำ quest ครบได้ตังค์เพิ่มนี่หว่าใช่ปะ เนี่ย 20,000เนี่ย ใช่ไหม มิดทาว sprint 1 sprint 2เดี๋ยว ไม่แข่งให้หมดมั้งเดี๋ยวโอ้โหเยอะเลยว่ะ อ่ะ ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราลองไปหาตังค์กัน 20,000 ก็ได้เยอะนะ เดี๋ยวผมลองกดออนไลน์ให้ดูคำว่า StreetNet ข้างบนอ่ะเพื่อนมันเป็นระบบออนไลน์นะครับเดี๋ยวลองกดให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ เฮ้ยมันไม่เชื่อมต่อปะวะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวขออีกทีนึงของเพื่อน เดี๋ยวขอลองกดอีกทีนึงนะครับได้ไหม StreetNet หรือผมเปิด Wi-Fi เมื่อกี้แล้ว Wi-Fi กระตุกว่ะแป๊บนึงเฮ้ยได้แล้วเนี่ย เห็นไหมเพื่อนมีสีเขียวออนไลน์อยู่16คนนะครับ ตอนนี้ผมเล่นตอนประมาณ6 <laughs> โอ้จะบอก6 ทุ่มไม่ใช่เพื่อนคือประมาณเกือบเที่ยงคืนนะครับตอนนี้ก็เลยคนออนไม่เยอะมั้ง เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปเล่นตอนช่วงแบบเย็นๆดูแล้วกันผมว่าคนน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ ผมขอไปดูแบบเพื่อนๆหน่อยนะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ ไปฮะไปฮะไปฮะ ขอข้างหน้าแล้วกันเขาน่าจะแบบดูแบบอะไรอยู่สักอย่างอ่ะเดี๋ยวขอไป ทักทายเขาหน่อยนะฮะ นี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เบรกครับเบรกเบรกเบรกเจอแล้วเจอแล้วโอเคโอเคเฮ้ยเพื่อนโทษโทษไอ้ <laughs> คือเราไม่ได้หาเรื่องนะคือเรากดเบรกมือเว้ยแล้วมันกระเด้งกระดอนไปหมดเลยเพื่อนขอโทษนะฮะใครชื่ออะไรผมขอโทษด้วยเอาหนีไปเลยเขาไอ้นี่มาหาเรื่องว่ะไอ้นี่ยังมาหาเรื่องเราอะ ขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ตั้งใจหาเรื่องนะยังไงก็ ผมว่าคลิปนี้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับเพราะคงแค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเราเก็บเงินหาเงินกันต่อไปเดี๋ยวจะซื้อรถในฝันผมคือ Civic นะครับ นี่ไง รถในฝันผมนะ 120,000โอ้โห EP เท่าไหร่ได้วะถามจริง เอาจริงถามจริง ยากเกิน แต่มันสวยทุกมุมเลยดูดิ เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้หน่อยนะครับ แล้วก็คงอันนี้เป็นปกคลิปไปเลยแล้วกัน แล้วก็ปิดคลิปเลยนะ ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กด sub ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็สำคัญเลยมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนนะ บ๊ายบายครับผม